สวัสดีค่ะ น้องจอยค่ะ วันนี้อยู่ที่สำนักงานท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะสำนักงานมหายันรวย วันนี้น้องจอยจะพาทุกท่านนะคะ มาดูว่าของจริงกับของเลียนแบบแตกต่างกันยังไง ขนาดของผ้ายันที่น้องจอยยกตัวอย่างให้ดูวันนี้นะคะ เป็นขนาดของ 30 เซน 30 เซนเป็นมหายันรวยนะคะ จุดแรกเลยที่อยากจะให้สังเกตนะคะ หัวใจยัน 10 ทิศของท่านอาจารย์ จะแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธทั้งหมด 10 องค์ เริ่มนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้คือหลักสำคัญในการที่อาจารย์จะใช้เขียนผ้ายันหนึ่งผืนนะคะ ให้มีชีวิตแล้วก็ให้เป็นดวงปกปักรักษาคุ้มครองของทุกๆคนนะคะ ส่วนจุดที่2นะคะจะมีวงกลม4วงตรงนี้นะคะ จะเป็นณมะพะทะค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่จอยอยากจะให้ทุกท่านสังเกตนะคะ นั่นก็คือลายเซ็นของท่านอาจารย์ไพโรจน์ค่ะ ลายเซ็นของท่านอาจารย์ไพโรจน์จะสวยงามมากๆ จะไม่เหมือนใครนะคะ ลักษณะจะเหมือนเรือสุพรรณหงส์และจุดสุดท้ายจุดที่ 4 ที่อยากจะให้สังเกตสำคัญเลย ก็คือด้านซ้ายของผ้ายันนะคะ จะเขียนว่ามหายันรวย และก็ซ้ายขวาของคำว่ามหายันรวยจะปิดด้วยก้าวหงายรับทรัพย์นั่นเองค่ะ ขนาดนี้นะคะเป็นขนาด 30 เซนเป็นมหายันรวย จริงๆแล้วเนี่ยจุดที่อยากจะให้สังเกตเพิ่มเติมก็จะมีในเรื่องของยันเทาะค่ะ เรื่องคุ้มภัย และอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นณวนณเวียนนะคะ เรื่องเมตตาค้าขายส่วนอักขระเพิ่มเติมต่างๆ ท่านอาจารย์จะพิจารณาตามดวงอีกทีนึง แต่ลักษณะลายเส้นของท่านอาจารย์จะค่อนข้างคมและก็ชัดเจนแบบนี้นะคะ ขณะที่จอยยกให้ดูนี่คือ 30 เซนเริ่มต้นของมหายันรวยในการเขียนตามดวงวันเดือนปีเกิด แต่จริงๆแล้วอาจารย์นะคะจะเริ่มเขียนตั้งแต่ 10 เซน 20 เซน 30 เซน 40 เซน และ 50 เซนสำหรับดวงบุคคลค่ะ ส่วนถ้าใครอยากได้มากกว่า 1 บุคคล จะแนะนำเป็นขนาด 78.9 เซน 88 และ 1 เมตร และมากกว่านั้นนะคะ ก็จะมีตามด้านหลังจอย เมตร 20 เมตร 50 ตามความต้องการของท่านค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ที่อยากจะบอกให้ดูว่าข้อแตกต่างกันสำหรับ 30 เซนและ 50 เซนเป็นยังไง จุดที่สังเกตก็เหมือนกันค่ะ จะมียัน 10 ทิศที่แทนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด 10 พระองค์ และที่สำคัญก็จะมีวงกลมนำพระพัทะตรงกลางเหมือนกัน แต่ตรงนี้ผืนใหญ่ขึ้น วงใหญ่ขึ้นอักขระก็จะเยอะมากขึ้น มีพื้นที่ให้ท่านอาจารย์เขียนอักขระเสริมดวงแก้ไขปรับดวงได้มากขึ้นนะคะ และจุดที่ให้สังเกตเช่นกันค่ะ 30 กับ 50 เซนทุกอย่างจะคล้ายกันเพียงแต่ขนาดที่ใหญ่ขึ้น และอักขระที่เสริมดวงของท่านจะใหญ่ขึ้นตามขนาดของผืนผ้ายันนะคะ ส่วนขนาดที่จะสามารถใส่องค์เทพได้ บางท่านสงสัยว่าทำไมบางคนมีหัวใจองค์เทพอยู่ตรงกลางแทนที่จะเป็นหัวใจยัน 10 ทิศนะคะ จะเริ่มที่ขนาด 40 เซนขึ้นไป หัวใจองค์เทพจะอยู่ตรงกลางนะคะ องค์เทพที่ว่านี้หมายถึงองค์เทพที่เราส่วนตัวเป็นคนนับถืออย่างเช่น องค์พญานาค องค์พระพิฆเนศ องค์พระราหูเป็นต้นสำหรับท่านไหนที่มีองค์เทพที่นับถือและเสริมดวงอยู่แล้ว อยากให้ท่านอาจารย์เสริมใส่ในตรงกลาง รวมกับอักขระที่อยู่ รอบๆนี้สามารถแจ้งท่านอาจารย์ได้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจ แจ้งท่านอาจารย์ให้ท่านอาจารย์ดูให้ได้ว่าอยากจะมีองค์เทพอยู่ตรงกลางผืนผ้ายันต์ด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่จอยแจ้งมาก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างของแท้และของเลียนแบบ และก็จะมีจุดสังเกตหลาย ๆ จุดอยู่ด้วยกัน อยากให้ท่านลองกลับไปสังเกตดูว่าผ้ายันต์ของท่านมีครบตามที่จอยแจ้งหรือเปล่าสำหรับข้อมูลในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ วันนี้จอยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ